สวัสดีคร
สวัสดีฮะสัวัสดีฮะ
บ วันนี้เรามาเจอกันในคอนเทนต์ใหม่นะครับ ผมโจ๊ก
<laughs> อ่า
อ่านี่ก็เอิร์ตตี้นะครับ
เอิร์ธครับ
เราเป็นคอนเทนต์ใหม่เราชื่อเราให้ชื่อคอนเทนต์นี้ว่า
อะไร
คุยเรื่องเดียวกัน ถ้าใครคุ้นหน้าคุ้นตาเราจากรายการคุยไปเรื่อยเรื่องหนังเนาะจากเพจภาษาหนัง
ครับ อ่าอ่า
วันนี้เรามีคอนเทนต์ใหม่คอนเทนต์ที่เราจะว่ากันด้วยเรื่องเราจะมาชวนเพื่อนๆชวนน้องๆมาดูหนังสมัยเมื่อเก่าสมัยก่อน
ครับ อืมอืมอืม สมัยสมัยเมื่อเก่า
สมัยเมื่อเก่าอ่าอ่านี้เราเกิดกันที่ผมกับเอิร์ตตี้ชื่นชอบ
ใช่ใช่ใช่
อ่า ที่น้องๆหรือเพื่อนๆอาจจะไม่เคยดูหรืออาจจะดูแล้วลืมเลือนไปแล้วว่ามันมีเรื่องหนังเรื่องนี้เราเรารู้สึกว่าเฮ้ยหนังพวกเนี้ยกลับไปดูอีกทียังสนุกเนาะเออวันนี้วันนี้เราดูเรื่องอะไรดี
อืม มาย้อน มา อืม วันนี้เนี่ยฉลุยไหม
ฉลุยอ่า
อ่าอันนี้เป็นหนังในดวงใจพี่โจ๊ก
นี่ นี่หนังเปลี่ยนชีวิตเลยครับฉลุยฉลุยฉลุยเวอร์ชั่นสองห้าสามหนึ่งเนาะพี่พี่อังเคิลพี่อังเคิลเป็นผู้กำกับ
ครับผม อืม อ่า ไทยเอนเตอร์เทนเมนต์อืม
ทันเทนเมนต์อ่าดาราก็คือพี่เอ็มสุรศักดิ์วงไทยแล้วก็พี่วิลลี่โอแกนก็ต้องเกริ่นกันก่อนว่าณยุคนั้นสองคนนี้คือดังสุดใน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 
ครับ ใช่ใช่ใช่
ในดาราไทยเนาะ
เรียกว่าโคตรดังนะ
พี่เอ็มพี่เอ็มนี่คือดาราดาราที่ค่าตัวแพงที่สุดในพศนั้น
อืม
คือเหมือนณเดชน์ตอนเนี้ยค่าตัวแพงสุด
แต่พี่เอ็มเหมือนจะเป็นพระรองอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็จริงๆบทมันคู่ๆกันเนาะ
ก็บทนำอืมอืม
เออก็บทนำมาคู่กันก็เรื่องนี้สนุกมากรายได้ตอนนั้นนะปีสามหนึ่งได้ไปเท่าไหร่นะพี่เอิร์ธ
อืม สิบสองล้านนี่ข้อมูลเราแน่น
สิบ อ่าสิบสองล้านในภาวะที่วันนั้นตั๋วดูหนังคือยี่สิบบาทแพงสุดคือหกสิบบาทยี่สิบ
<laughs> ปีสามหนึ่ง เออ เออ
สี่สิบ หกสิบ
ครับ
แล้วมึงได้ถึงสิบสองล้านเย็ดแค่
คือหนังวนนะคือเข้าไปในโรง
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็นั่งทั้งวันได้
ใช่อ๋อเหรอ
เอาใช่ใช่ต่างจังหวัดเป็นกันไหม
ไม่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 
เอาจริงเหรอ
ผมเป็นคนเชียงใหม่เนาะเชียงใหม่มันมันจะมีโรงโอ้ยเมื่อก่อนมันเป็นโรงเขาเรียกโรง
เออ
stand alone ยังไม่มีโรงในในห้างฟ้าธานีฉายหนังไทยวัยรุ่นอ่า
ครับ ชื่อแบบว่าสยิวมาก
แสงตะวันฉายหนังจีนอ่าทิพเนตรฉายหนังฝรั่งโป๊ะๆหน่อยนึงอย่างเงี้ยศรีวิสารของคุณทักษิณนี่ฉายหนังโป๊โรงหนังวนนะโรงหนังวน
เออเออ
โรงหนังโป๊เลย
ชัดเจน
ฉลุยเนี่ย
เออ
ผมไม่ทันดูในโรง
อืมปีสามหนึ่ง
ผมแบบ สามหนึ่งนี่คือมหนึ่งยัง
โอ้ย อ๋อหนึ่งเลย
เอออยู่เรียนอยู่มหนึ่งไม่ทันไม่ทันดูเรื่องนี้ในโรงผมทันดูจากจากวิดีโอเช่าวิดีโอมาดูตอน
เออเออเออ ครับ อืมอืมอืมเหมือนกันเหมือนกัน
ตอนมสามแล้วก็โอ้โหรู้สึกหนังมันเปลี่ยนโลกดูแล้วชอบมากแล้วแบบ
ครับ
จุดประกายว่าแบบเฮ้ยมันต้องเรียนอะไรวะถึงจะมีชื่อในหนังเรื่องเนี้ยตอนท้ายเรื่องอะไรเงี้ย
เพราะอะไรพี่ชอบชอบยังไงความหมาย
ชอบมาก เมื่อก่อนก็ดูหนังอยู่แล้วแต่ก็ดูหนังจีนดูหนังโปเยโปโลเยดูอะไรก็เรื่องนี้แบบพี่เอ็มเท่มากนะ
อืม อื ม เออ
เออแล้วแบบ
คือต้องเล่าเรื่องย่อก่อนเพราะว่าอ่ะบางคนแบบไม่เคยดูนะ
อ่าอ่า
คือหนังไทยเนี่ยมันเหมือนเป็นบันทึกหน้าประวัติศาสตร์เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
ในช่วงเวลานั้นๆนะครับก็เออมันก็คือหนังของสองคนวัยรุ่น
อืม
พี่บิลลี่กับพี่เอ็มเนี่ย
โต้งกับป๋อง
อ่าโต้งกระป๋อง
มีความฝันอยากเป็นศิลปินนักร้องอ่าแล้วก็แบบ
มาเจอกันมีความฝันอืม ฐานะก็ไม่ได้มีคงไม่ยากจนอ่ะยากจคนอ่ะอืม
ก็เป็นคนธรรมดา แต่จริงๆเรื่องเนี้ยถ้าดูกันแบบวิเคราะห์พี่อังเคิลซ่อนอะไรในหนังไว้มากมายนางเอกชื่อตุ๊กตาเป็น symbolic จากตุ๊กตาทอง
เอาเหรอจริงเหรอ
มันจะมีป้าคนหนึ่งที่เป็นป้าที่เลี้ยงตุ๊กตามาชื่อป้าวิมาจากมาจากพวกพวกวิจารณ์หนังเขาซ่อนเขาซ่อนแบบว่าคือแบบ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
เหมือนประมาณถ้าในเรื่องถ้าถ้าเดี๋ยวทุกคนไปดูนะอาจจะ spoil นิดหน่อยนะแล้วก็
เออ spoil ได้พี่หนังเก่าแล้ว
อ่า มันจะมีแบบว่าเฮ้ยสองคนเนี้ยแย่งกันจีบ
เออใช่
แย่งกันจีบตุ๊กตา
ครับ
หมายถึง หมายถึงพี่พี่อังเคิลกับพี่
แย่งตุ๊กตาทองเนี่ยเหรอ อ๋อพี่พี่ปื๊ด
พี่เปิร์ดเขาเป็นเพื่อนกันนี่คือหนังเรื่องของเขาสองคน
อ่าอ่า อ๋อคือตัวเองอืม
เขาสองคนเนี่ยเขาแย่งในเรื่องคือแย่งกันจีบอ่า
ตุ๊กตา
น้องตุ๊กตาคือสองคนเนี่ยอยากได้ตุ๊กตาทอง
แย่งตุ๊กตาทองอืม
แล้วทีนี้ในเรื่องมันจะมีที่แบบเฮ้ยเขาทำขนมครกเจ็ดสีแล้วคนแม่งซื้อกันเยอะแยะแล้วก็จะมีป้าวิเนี่ยมาคอยบอกเฮ้ยมันดีแล้วนะแต่มันต้องมีคุณภาพต้องต้องมีสารอาหารที่ดีแม่ง
เออเออเออ เออ แนะนำ อ่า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  มีคุณธรรม
ปรับมาใส่ไมโลหาเหวอะไรไม่รู้แล้วก็ไม่มีคนกิน
อ่าคนไม่กินอ่า
มันก็เหมือนที่เขาเสียดสีว่าเฮ้ยกูทำหนังที่นักวิจารณ์ชอบ
อืมอืม
ก็ไม่มีคนดู
อืม
กูทำหนังที่คนชอบนักวิจารณ์ก็จะไม่ชอบว่ามันไม่ไม่มีสาระบาบาเขาซ่อน
อืม
symbolic ในหนังมากมายแล้วก็
เออ ดีนะ
อันนี้มารู้ทีหลังตอนโตแล้ว <laughs> ตอนเด็กก็ไม่รู้หรอกแล้วเรื่องเนี้ย
ฮะ
มันเป็นหนังเรื่องแรกในประเทศไทยที่ใช้วิธีตัดต่อวิธีเล่าเรื่อง
สลับ
สลับไป
อ่าไม่ใช่หนึ่งสองสาม
ใช่เป็นฝันสลับฝันมั่งอ่าคือเป็นเรื่องแรกในประเทศไทยเลยที่ใช้วิธีเล่าเรื่องอย่างนั้นพี่อังเคิลเป็นเป็นคนตัดต่อเองด้วยกำกับเอง
หนึ่งสามสองอ่า ครับ อืมอืมอืม กล้ามากอ่ะใช่บทด้วย
กำกับเองตัดต่อเอง
ทำทุกอย่าง
ได้รางวัลด้วยใช่ไหม
ใช่ได้รางวัลพี่
ได้รางวัลได้รางวัลตัดต่อยอดเยี่ยม
ตัดต่อยอดเยี่ยม
อ่าโห
แล้วทำไมไม่ได้กำกับยอดเยี่ยม
นั่นน่ะสิ <laughs> เออพี่ทำไมพี่ไม่ได้วะ <laughs> หนังสนุก
<laughs> เออถามนะพี่ต้องถาม
หนังสนุกจริงๆคือเป็นหนังวัยรุ่นในยุคนั้น
ครับ เออเออเออ
ที่
กล้านะถือว่ากล้าไหม
เป็นเป็น New Wave ในยุคนั้นที่ไม่ได้ใช้สรพงษ์ไม่ได้ใช้สมบัติเล่น
อืมอืมอืม อ่า ดาราวัยรุ่น
เป็นดาราวัยรุ่นจริงๆคือเป็นมันมันเป็นเป็นยุคเปลี่ยนเปลี่ยนของของหนังนั้นเหมือนกัน
อ่าเออเออ เปลี่ยนผ่านภาพยนตร์ในโรงหนัง
เพลงก็เพราะมาก
อืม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 
เพลงแบบโอ้มีเพลงมีเพลงประกอบหนังหลายเพลงมากที่เพราะมากแต่ถ้าถ้าเด่นๆก็คือก็มันเป็นอย่างนั้น
อ่าแต่งมาเพื่อหนังเรื่องนี้
อ่าเดี๋ยว ใช่พี่บิลลี่
<clears throat> แล้วก็ไปอยู่ในอัลบั้มพี่บิลลี่ด้วยครับอืม
พี่บิลลี่ร้อง พี่บิลลี่ดังจากหนังเรื่องนี้แล้วค่อยไปออกอัลบั้มกับกับ จี เอ็ม เนาะ
เอาจริงเหรอแต่เพลงแรกมันคือเพลงวันนั้นวันนี้วันไหนอ่ะ
ใช่ ตอนนั้นตอนนั้นออกแบบนอมแนมนอมแนม
ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็แต่ก็ยังไม่ใช่เพลงในอัลบั้มแหละ
ยังไม่ดัง อ่าอ่าอ่า
แต่เนื้อเดียวกัน
ใช่ใช่
เอ้าแต่ว่าเข้าใจว่าเขาไปออกเทปก่อนละมาอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ออกเทปยังไม่ใช่เป็นบิลลี่เข้มอ่ะ
อ๋อไม่เข้มดิบิลลี่ชุดแรก
อ่า อ่าบิลลี่
อ่า
ยังไม่เข้มยังยังยังเออบิลลี่บิลลี่ยุคเนี้ย
อ่าอ่าบิลลี่บิลลี่ ครับ ครับ
หนังเรื่องเนี้ยก็โดนมารีเมคอีกอีกหลายครั้งมากรีเมคเป็นละครเป็นเป็นทีนเล่นกับอ้นสราวุธอ่ารีเมคเป็นหนังเป็นนิกนิก
อืม อืมอืมอืม ครับ อันนั้นอันนั้นก็คนจำนะ
อ่าอ่าเป็นเป็นอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นละครมั้ง
อ้นสราวุธกับ จีนอ่ะ ใช่ใช่ใช่
ใช่ ก็รีเมคเป็นหนังเป็น
อืมอืม
นิกกี้นิกกี้กับลูกพี่เทลลี่
อ๋อก็มีหนังฉลุยยุคใหม่เหรอเขาใช้ชื่อนี้เหรอพี่
อ่าอ่าใช่ ใช่ฉลุยรีเมคใช่แต่แบบไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่า
อืม หนังพี่อังเคิลป่ะ
พี่อังเคิลเป็น เป็นโปรดิวเซอร์
ผู้อำนวยอ๋อ
แต่แบบกลายเป็นไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันรีเมคแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคสมัยให้ดีมากพอมันก็เลยมีความเชยมากไอ้ไอ้ตัวรีเมคอะไรเงี้ย
อืมอืม อ๋ออืมอืมอืม
แล้วรีเมคมันก็ไม่ได้ดีเท่ากับตัว
ต้นฉบับ
ต้นฉบับด้วยหนังรีเมคถ้าถ้าทำสนุกไม่เท่าต้นฉบับมันล้มเหลวแน่นอนเพราะมันโดนเปรียบเทียบเนาะ
อืมอืม
ก็ดาราก็พลังพลังไม่มีเสน่ห์ไม่เท่ากับพี่บิลลี่พี่เอ็มด้วยซ้ำ
ครับ เออ
เลยแนะนำว่าถ้าเราอยากดูหนังฉลุยอยากให้ดูเวอร์ชัน original
อืม
สองห้าสามหนึ่งมันสนุกจริงๆ
แต่ก่อนหน้านั้นจะมี
แล้ว เนี่ย ลองไปดูกันดูเสร็จแล้วเราลองมาคุยกันคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปเลยแล้วเราเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวเอิร์ตี้ไปตอบเลยนี่เราเดี๋ยวเราไปตอบเลยเราไม่มีแอดมินเราเราเดี๋ยวรอรวยก่อนถึงจะมีแอดมินเออตอบกันเอง
คอมเมนต์คอมเมนต์เลย เออ เขาเขาตอบเลย ตอบกันเองตอบกันเอง
ดูแล้วมาคุยกันว่ามันสนุกยังไงเฮ้ยหรือไม่เห็นด้วยว่ามันไม่สนุกยังไง
อืม อืมอืมอืม
หรือแบบเฮ้ยพี่คิดเยอะไปหรือเปล่าว่ามันอะไรตุ๊กตาทองวิจารณ์อะไรบ้าบ้าเฮ้ยไม่ไม่เราลองเออมัน
เออแต่มันก็ถึงเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงมันคือกิมมิคที่เขาแทรกเอาไว้ในหนัง
สนุก แล้วเราดูได้เราถ้าสมมติแบบเฮ้ยจะดูแล้วเราดูได้ตาม
YouTube
YouTube ไม่มีในสตรีมมิ่ง ก็ต้องฝากคุณวิสูตรนะครับไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ก็
อยู่ใน YouTube <laughs> คุณพิสูจน์
ถ้าลงตามสตรีมมิ่งได้ก็อาจจะได้แฟนหนังรุ่นใหม่มาดูเรื่องนี้เนาะ
อ่า คุณภาพก็จะไม่ค่อยดีตอนตอนที่ดูใน
อ่า
YouTube อ่ะ
อ่าแต่ยังสนุกอยู่สนุกอยู่เรา
อืม ใช่
เราดูหนังโป๊ใน Pornhub ได้เราก็ต้องดู พวกหนังอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ
<laughs> โอ้มันชัดดิพี่
อ๋อ สนุกจริง
เออ
อ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เราลองไปดูกันแล้วมาคุยกันแล้วเดี๋ยวเทปหน้าเรามาเจอกันว่าเราจะชวนไปดูหนังเรื่องไหนอีกดูซิว่าคุณจะอยากไปดูกับเราหรือเปล่าหรือจะเป็นเรื่องที่คุณคิดถึงว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ได้ดูมาตั้งนานแล้วอยากกลับไปดูอีกจังเลย
อืม ครับ อืม อืม อืม
เนาะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันกราบลาทุกคนครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีฮะ